มาดูเรื่องของการเลือกตัวเลือกที่มีประโยคที่เรียบเรียงคำหรือว่าใช้คำนะคะ ที่ไม่ถูกต้องตามหลักภาษานะคะ ข้อ 1 เขาปลูกกุหลาบที่สวนหน้าบ้าน เมื่อกุหลาบออกดอกจึงนำไปขาย ขอไข่เขาไปยังที่ทำการไปรษณีย์เพื่อทำการส่งจดหมาย คอควาย แม้เขาจะเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่ก็ไม่เคยลอกข้อสอบใคร ข้อ 4 นะคะ เขาไปทำงานสายติดต่อกันหลายสัปดาห์ จึงถูกเจ้านายตักเตือน ถ้าดูตรงนี้ดูง่ายๆ คุณดูคำว่าทำการนะคำว่าทำการทำความเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ฟุ่มเฟือยเยินเยอะ เป็นสำนวนที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถ้าตอบอย่างรวดเร็วเห็นปุ๊บกาปั๊บเลย ก็จะตอบเป็นข้อ 2นะคะ ข้อ 2 เพราะว่าถือว่ามีความฟุ่มเฟือยนะคะคำว่ามีความมีการทำความทำการเนี่ยนะคะ เอาแค่ว่าเขาไปยังที่ทำการไปรษณีย์เพื่อส่งจดหมายนะคะ ก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อ 2 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบถูกบ้าง